เอาบัง สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น Outdoor ครับ กระเป๋าลงก่อน ผมนี่ Gear bag นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องไอ้กระเป๋าใบนี้แหละนะครับ Gear Bag GB-02 กระเป๋าย้ายบ้านนะฮะ ใบประมาณนี้ ทีนี้ก็เข้าถึงฤดูในการท่องเที่ยวนะครับหลายๆคนก็ มีโปรแกรมไปแคมป์ มีโปรแกรมไปเที่ยวกับที่ครอบครัว ไปกับแฟนไปกับกิ๊ก อะไรก็ว่ากันไปนะครับหลายครั้งเขาจะชอบไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติ สังเกตนะ เรามักจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติ และไอ้ผู้ชายอย่างเราเนี่ยถ้าแม่งคบกับผู้หญิงและชวนไปอุทยานแห่งชาติเนี่ยมันดูดี ไม่ได้ คือไปชวนไปทำระยำนั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะเปิดด้วยเอาธรรมชาติมาล่อหน่อย โอเคไหมดีกว่าไปเปิดโรงแรมโต้งๆเดี๋ยวยุคนี้ไงไม่รู้นะแล้วแต่นะ ในการจะไปเที่ยวอุทยานเนี่ยถ้าเราจะไปนอนค้างสักคืนนะครับ ก็จะมีอยู่ 2-3 ช้อยที่ 1ก็ เปิดบังกะโลเลย เปิดบังกะโลเช่าห้องอะไรก็ว่าไป เครื่องครัวเครื่องนอนไม่ต้องขนอะไรมากแต่บรรยากาศก็จะแบบ ออกป่าๆนิดนึงจากอุทยานแห่งชาติมันก็อาจจะไม่มีอาจจะเป็นรอบๆนั่นคือกลางวันเที่ยวอุทยานกลางคืนก็ลงมานอนตามนี้ไปนะครับ ก็เป็นวิธีที่ผมชอบนะ <laughs> สะดวกโอ้เปิดร้านแคมปิ้งนี้มึงเดินป่าโหดเหรอไม่โหดรถต้องจอดได้ Wi-Fi ต้องแรงน้ำต้องแรงเย็น แอร์ต้องดี ไม่งั้นไม่นอนกระแดะขาดองค์ประกอบพวกนี้ไม่นอน อาหารทำกินเองได้ไม่มีปัญหาแต่ Facility ต้องดี Wi-Fi ไม่แรงกูก็เชิดออกแล้วคนอย่างกูทนอะไรไม่ได้มากหรอก <laughs> แต่บางคนก็ชอบไปเที่ยวไปนอนอุทยานแห่งชาติครั้งหนึ่งผมก็ไปเที่ยวนะครับอุทยานแห่งชาติแล้วก็ค้นพบหลายๆปัญหาจากการเตรียมของเพราะฉะนั้นการเอาของทุกอย่างยัดเอาไว้ในที่เดียวกันเป็นทางออกของผมนะฮะ มาดูกัน กระเป๋าตัวนี้ เป็นกระเป๋าที่ผลิต โดยทางร้านของเรานะครับอย่างที่ผมบอกสินค้า Made in Thailand นะ ซิป2หัวผ้า Nylon 1000 กระเป๋ากันน้ำได้นะครับ ยัดมาอย่างแรกเลยหมอนข้าง ไปกันต่อฮะ นี่ Half Moon Half Moon Half Moon Bag นี่ไปหนึ่งถ้าไม่รู้มันคืออะไรดูรายการเมื่อวานนะครับ หมอนไหมหมอนสักใบไหม เอาห่มไหม เอาห่มไหมได้นะผ้าห่ม เต็นท์ไหม นี่อันนี้เต็นท์2คน อะไรเกินก็เอาลงไปก่อนเต็นท์2คนนะครับ มี2หลังเลยเต็นท์2คน2หลัง สมมติไปโอ้ยเธอเรานอนเต็นท์หลังเดียวกันไม่ได้หรอกเรายังไม่ได้แต่งงานกันมึงเอาไป2หลัง ไม่กลางมือใกล้กัน ไม่ข้างล่าง ครับ ก็ใส่ของได้เยอะประมาณเนี้ยเต็นท์หลังประมาณเนี้ย2หลังผมพยายามหาหลายๆอย่างยัดเข้าไปนะครับ ถ้าคุณเอาบางอย่างออกคุณก็เอาบางอย่างเข้าไปใหม่ได้นะฮะ นี่คือความใหญ่ของมัน คุณสามารถใส่ของได้หลายๆอย่างเลยนะครับ แล้วราคาเหรอเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นสาย belt นะครับสาย belt คืออะไรที่สาย safety belt นี่แหละที่มีความทนทานดันทะลุข้างล่างไปเลยนะฮะ คือเวลายก มันจะมีแรงช่วยตรงนี้ ยกไปเลยนะครับทั้งใบเลยมันจะแข็งแรงมาก เพราะว่ามี belt ตรงนี้ช่วยประคองข้างล่างนะครับแรงดึงทั้งเส้นมันจะมาอยู่ที่ไอ้เส้นสองเส้นเนี้ย ยกขึ้นไปแรงก็จะมาอยู่ที่สองเส้นนี้ที่มือจับนี่ สินค้า มั่นคงถึกทนทนทาน ไว้ใจได้ตอนนี้มีแต่สีดำนะครับแต่สีอื่นเดี๋ยวจะทยอยมา อันนี้เป็นรุ่น GB-02 มันมีรุ่น GB-01 ด้วยที่มีสีหลายสีเดี๋ยววันหลังผมเอามาถ่ายนะครับนี่ก็จะเป็น เต็นท์ของบริษัทสนามเดินป่านี่จะเป็นเต็นท์ออโรรานะครับออโรรา X รุ่นนี้ น่าจะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดนะครับแต่ว่า ความทนทานนี่สุดยอดนะครับอันนี้เต็นท์2คนเหมาะสำหรับคนไปเที่ยวกัน2คนนะครับขนาด2เมตร10คูณเมตร50คูณ เมตร35กันน้ำระดับแรงสุดเลยก็คือ 3,500 มิลลิเมตรนะครับ กันน้ำได้ดีแล้วก็ค่อนข้างจะทนทาน สินค้าของสนามเดินป่าเนี่ยเขาเน้นทนทานนะครับซิปยังมา2หัวเลย ทีนี้ถ้าคุณจะไปเทียบสเปคกับ เขาเรียกว่าอะไร สินค้าที่เขาขายตาม ที่มันราคาไม่แพงอ่ะ พอเต็นท์ราคาไม่แพงสิ่งที่ต่างกันก็คือ ความหนาคุณภาพของวัสดุก็จะถูกบีบลงมาหัวซิปอะไรอย่างเงี้ยหรือความหนาของผ้าก็จะถูกบีบลงมาความสามารถในการกันน้ำก็จะถูกบีบลงมาเต็นท์อาจจะขนาดเท่ากันแต่ว่าความบางความหนาของวัสดุจะไม่เท่ากันนะครับถ้าต้องการใช้งานระยะยาวๆแล้วก็มีประกันมี after sale service นะครับก็มั่นใจในสนามเดินป่าได้ ที่ร้านก็เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของสนามเดินป่าแต่อาจจะไม่ใช่ทุกชิ้นแต่สอบถามเข้ามาได้นะครับคือเราสามารถประสานเป็นตัวกลางให้ท่านได้นะอย่างน้อย ผมได้ค่าคอมบ้าง <laughs> เล็กๆน้อยๆนะครับแต่สินค้าหลักที่เราจะขายของสนามเดินป่าจะเป็น เก้าอี้สนามเป็นหลักเลย เตาอย่างเงี้ยเราจะมีขายเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็พวกแก๊สกระป๋องเราก็มีขายถ้าพวกตระกูลเต็นท์อาจจะมีแค่บางรุ่นเพราะว่า ต้นทุนมันเยอะนะครับแล้วบางรุ่นคือร้านเรามันไม่ได้ใหญ่มากแล้วเราขายของหลายอย่างนะแม่งมีมีดมีไฟฉายอะไรเงี้ยก็เลยเอาหลายๆแบรนด์ดึงแต่ตัวหลักๆมาขายเอาตัวที่โฟล์ง่ายๆนะครับแต่ถ้าสนใจรุ่นอื่นก็มัดจำได้ยกหูหาแล้วก็อาจจะ สั่งซื้อเข้ามาสีอาจจะได้ตามนี้ตามนั้นก็แล้วแต่พี่แล้วกันนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาดูผมประสานเป็นตัวแทนให้แต่ร้านแต่สินค้าที่มีหน้าร้านก็อาจจะมีเฉพาะบางอย่างนะครับก็คือตัวที่ผมหยิบมาถ่ายเนี่ยก็อาจจะมีขายอยู่ตลอดเลยนะครับสนใจสินค้าก็สอบถามเข้ามาได้พี่ไม่กางเต็นท์ให้ดูเหรอ เดี๋ยวแคปรูปลงไปให้ดูนะครับ ไม่กางให้ดูหรอกวันนี้กูมาขายกระเป๋าซะเนี่ยกระเป๋า นี่แล้วบอกว่าที่ร้านขายนี่เสื้อเขาให้มา <laughs> ขายของเขามานานแล้วแหละเพิ่งมาทำช่องรายการทำช่อง YouTube ก็เอามาขายด้วยแล้วกันนะครับใครสนใจอยากได้สินค้าในกองนี้ก็ติดต่อผมเข้ามานะครับสวัสดีครับ